สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับพบกับเจ๊ดำคลำเป้า เช่นเคยนะคลำมันแบบเน้นๆหยิบมาวิเคราะห์แบบจัดเต็ม 1 คู่นะครับวันนี้มองไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษค่ำคืนวันเสาร์คู่ตี 2ตรงครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอันดับ 9 นะครับพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับ 16 ครับนิวคาสเซิลชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับส่วนยูไนเต็ดชนะ 3 แพ้ 2 จาก 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับ 5 เกมล่าสุดที่พบกันสูสีครับยูไนเต็ดชนะ 3 และสาลิกาดงชนะ 2 นะครับมาดูตัวผู้เล่นกันนะนิวคาสเซิลวันนี้ครับเฟเดริโกเฟร์นันเดสครับจอนโจเชลวีคาลัมวิลสันพร้อมรับยูไนเต็ดที่บ้านที่เซนต์เจมส์พาร์ควันนี้นะส่วนยูไนเต็ดครับแฮร์รี่แม็กควายวันนี้ต้องดูว่าโซชาจะให้ลงหรือเปล่าช่วงหลังฟอร์มหลุดเหลือเกินนะครับตรงกลางครับบรูโน่แฟร์นันด์สปอลป็อกบาและศูนย์หน้าไม่มีอองโตนี่มาร์ซิยาลที่โดนแบนนะครับใช้มาคัสแรชฟอร์ดนะวันนี้ยูไนเต็ดบุกไปบังคับชนะครับ1สกอร์แฟนๆเฮ 50% เฮ 100% ต้อง 2 สกอร์ ซึ่งดูแล้วฟอร์มห่วยๆแบบนี้กับการเจอทีมบ้องๆอย่างนิวคาสเซิลเจ๊ดำมองว่ายูไนเต็ดน่าจะดีพอนะเบียดเบียดชนะเก็บ 3 แต้มสำคัญและต่ออายุให้โอเล่กุนนาร์โซชาต่อไปนะไอเรื่องสกอร์ขาดไปลุ้นกันทีหลังก็แล้วกันวันนี้มองทีมเยือนครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับอันนี้คือเจ๊ดำคลำเป้าแบบเน้นๆพรีเมียร์ลีกอังกฤษค่ำคืนวันเสาร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้รวมไปถึงกลุ่มแลนหน้าจอแอดไปได้เลยนะวันนี้เจ๊ดำคลำเป้าลาแล้วสวัสดีครับ